มีอีกกรณีหนึ่งในข่าวเดียวกันนะครับ นายกันวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเป็นธรรมในฐานะกรรมาธิการวิสามัญให้สัมภาษณ์กับ BBC ไทยว่าเตรียมนำปัญหาการฟ้องปิดปากนักกิจกรรมในชายแดนใต้เข้าหารือในกมธ.วิสามัญศึกษาติดตามและส่งเสริมการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้เนื่องจากมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในพื้นที่ชายแดนใต้ หลายคนบอกว่าผู้เจรจาก็คือหมายถึงพวกขบวนการนะครับ BRN ใช้กำลังยิงระเบิดทำลายนู่นนี่แต่รากเหง้าของปัญหาในพื้นที่คือการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของพี่น้องประชาชนเราไม่เคยมีพื้นที่สาธารณะในการแสดงออกและผลักคนที่มีความแตกต่างให้ไปอยู่ที่ กำแพงอยู่ในมุมจนเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเขาต้องออกมาสู้เพราะฉะนั้นแล้วกฎหมายต่างๆที่นำมาฟ้องต้องออกต้องหมดไป ไม่ใช้พร่ำเพรื่อจนประชาชนรู้สึกถูกลิดรอนเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการวีกล่าว ขณะนี้ทางกมธ.วิสามัญพยายามยกเรื่องการสร้างสันติภาพในพื้นที่ชายแดนใต้ให้เป็นวาระแห่งชาติและ ยืนยันว่าต้องยกเลิกกฎหมายพิเศษที่บังคับใช้ในพื้นที่ดังกล่าวให้ได้พร้อมกับพยายามส่งเสริมการเจรจาสันติภาพหรือการพูดคุยสันติสุขระหว่างรัฐไทยและกลุ่มต่างๆเช่น BRN โดยมีแนวคิดตราพระราชบัญญัติสร้างสันติภาพในชายแดนใต้เพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมั่นใจว่า รัฐจริงจังกับกระบวนการนี้โดยเขาบอกว่ากระบวนการพูดคุยสันติสุขต้องไม่แอบแอบหลบๆไปคุยกันในห้องเล็กๆแต่ต้องออกมาพูดคุยให้ประชาชนรู้และเห็น นายกันวียังเห็นด้วยว่าควรยุบกอรมนและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้สบต.เพราะเป็นหน่วยงานที่ทับซ้อนกันและทำให้กองทัพมีอำนาจมากเกินไปทั้งที่แนวทางการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ควรมุ่งเน้นไปที่การกระจายอำนาจและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบราชการมากกว่า ด้านโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันกับ BBC ไทยว่ากอรมนเป็นหน่วยงานสำคัญที่ช่วยสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ ใช่ส่วนหนึ่งของปัญหาแต่ฝ่ายตรงข้ามก็พยายามโยงเข้าเราให้เป็นผู้ขัดแย้งโดยตรง ก็ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมสรุปหน่อยจากสำนักข่าว BBC ไทยที่ลงข่าวมาเนี่ยก็มองว่า มันมีปัญหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้วิธีการฟ้องร้องโดยใช้กฎหมายพิเศษเนี่ยเพื่อปิดปากนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วมันมีกรณีไหนบ้างที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องร้องก็มีกรณีของหนึ่งการที่กระบวนการนักศึกษาเนี่ยไป เปิดกิจกรรมจำลองการประชามติเห็นด้วยกับสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองที่จะให้ชาวปาตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายสองคือกรณีของ ชมรมที่ชื่อว่าชมรมพ่อบ้านใจกล้าระดมทุนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ เขาก็มองเจ้าหน้าที่รัฐมองว่าฝ่ายนี้แหละเขามาเกี่ยวข้องกับ ความช่วยเหลือผู้ก่อเหตุแต่ว่า อีกฝ่ายมองว่าไม่ใช่สามคือกรณีของการที่มีการรวมตัวของเยาวชนหลักหมื่นในชุดแต่งกายมาลายู ซึ่งแล้วก็แสดงออกทางวัฒนธรรมเนี่ยซึ่ง ทางคน ท้องถิ่นก็มองว่าเนี่ยมันเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมแต่ว่าทาง ทัพภาคนี้เขามองว่ากอรมนภาค 4เขามองว่ามันมีการ สอดรับกับความคิดของกระบวนการ ERN เช่นการชูธงชาติปาเลสไตน์หรือการชู นิ้วหนึ่งนิ้วซึ่งแสดงออกถึงนโยบายปัตตานีเดียวหรือซาตูปัตตานี 4ก็คือการกรณีไลฟ์สดการแห่ศพหรือแย่งศพผู้เสียชีวิตที่ถูกวิสามัญ5คนก็ แบบที่เคยโบกไปในหัวข้อที่แล้วแล้วก็5ก็คือเรื่องของการ ที่ กรรมาธิการวิสามัญของรัฐสภา นายกันวีสืบแสงเนี่ยซึ่งเป็นสสพรรคเป็นธรรมเนี่ย มาพยายาม จะยกเรื่องการสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยมีการเจรจากับผู้ก่อเหตุ ประการหนึ่งกรณีและก็กรณีของการพยายามจะ ร่างตราพระราชบัญญัติสร้างสันติภาพในชายแดนใต้กรณีหนึ่งนะครับ กรณีเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะแล้วก็เห็นด้วยว่าควรจะยุบกอรมนนี่ก็คือในความคิดของกันวีสืบแสง ประพันธ์มอง 4-5 ประเด็นนี้อย่างไรมันค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่ง